ตำข้าวปุ้นใส่หมึกสายพี่น้องเอ้ย ใส่หมูยอ มาจั่วๆ นำกันยามตอนเที่ยงเด้อจ้า กับเพื่อนสาวหญิงเอ้ย โทรมาหาแบบว่าปุบปับรับโชคโลดเนาะค่ะ โทรมาว่าสิมาเล่นนำ ซุฉันก็หญิงเปิ้นเตรียมแนวกินถ่าก็เกือบบ่ทันเนาะค่ะ เพิ่นพาลูกชายเพิ่นมาเล่น ว่าสิแม่นครึ่งค่อนปีแล้วจ้า ยังบ่ได้พ้อหน้ากันจักเทื่อ ก็จนบักอ้วนกลับไปอยู่พะเยาหญิงเอ้ย นางมาเล่นนำตั้งแต่ดนเติบแล้ว โพดโพหมากโมหมากแตง แนวอยากแนวกินก็หาเก็บหากินเอาในช่องฟรีซเอาหญิง บ่ได้ไปตลาดเตรียมของกินของอยากไว้ถ่า ก็บ่รู้ว่าเพื่อนสาวสิปุบปับมาขนาดนี้ ชวนกันเล่นๆ ตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์พุ้น นางเลยว่าวันอาทิตย์ลางหาได้มาเดี๋ยวสิโทรบอก โทรบอกก็ตอนออกจากเฮือนแล้วแหมหญิง ซุฉันไปตลาดก็เกือบบ่ทัน มื้อนี้ก็เลยสิตำข้าวปุ้นนะคะ เส้นขนมจีน กินนัวร์ครัวบ้านๆ นี่แหละจ้ะ ตำใส่หมึกสายแล้วก็ใส่หมูยอจ้า ตำพอเจาะนี่ดอกหญิง ตำพอได้กิน ฉันก็ทอดปลาแห้งลงมา ไคแต่มีปลาแห้งในตู้เย็นเนาะค่ะ ทอดลงมาหลายเติบ เพราะว่าปลาแห้งที่อีแม่หมักมาให้นัวนัวจ้ะ กินยังบ่ทันได้หมดอยู่หญิง สิได้เมือบ้านอีกรอบนึงแล้วยังว่า ตำข้าวปุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เบิ่งสีสันโลดหญิง เผ็ดตายบาดตายบายไปพี่น้องเอ้ย โพดโพหมากโมหมากแตง เป็นตาจวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะทุกคนค่ะ
หมู่พวกมาพบมาพ้อมาเจอกันเทื่อใด สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือสิเป็นตำบักหุ่งนี่แหละจ้าทุกคนจ้า เว้าพื้นแต่สมัยเรียนเจอกันก็กินแต่ตำบักหุ่ง ขาดบ่ได้แม่นอีหลี แม่นตำบักหุ่งนี่แหละเด้อพี่น้อง ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทใส่พระถาดจ้า ผักกับผักแกล้มมื้อนี้ก็จะมีผักบุ้งนา มีหมากมะระขี้นกนะคะ แล้วก็มีทอดปลาแห้ง ฉันทอดลงมาหลายเติบเนาะค่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อทุกคนค่ะ
ตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า ข้าวเช้าก็ทันได้กินเด้ ฉันก็ได้ ฉันก็สิดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองตรา 13 สยามไทยก่อนแหละจ้ะ เพราะว่าเพิ่นให้กินตอนช่วงท้องว่างหลังตื่นนอน หรือว่ากินก่อนนอนหรือหลังอาหาร วันละสองเวลา ครั้งละ 15 ถึง 30 ซีซีเนาะจ้ะ ประมาณ 1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะ ฉันจะกินทุกวันนะคะ ผู้ใดสนใจก็กดลิงก์หรือว่ากดตะกร้าที่ปักไว้ให้อยู่นี่ได้เลยเด้อค่ะ FC หลังบ้านทักเข้ามาถามหลายหลายจ้ะหญิง ว่าน้ำดื่มสมุนไพรที่ฉันกินนี่เป็นน้ำดื่มเกี่ยวกับอะไรเนาะค่ะ
มื้อนี้ฉันก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ว่าน้ำดื่มสมุนไพรขวดนี้กินแล้วเป็นแบบใดนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ฉันชอบมาก นั่นก็คือน้ำดื่มสมุนไพรก้านตองตรา 13 สยามไทย ทุกคนฮู้บ่ ถึงสิเป็นอากาศหนาวสำหรับที่อื่น แต่ช่วงนี้กรุงเทพฯ ฮ้อนๆ เด้อหญิง ฉันน่ะเหนื่อยง่าย แล้วก็อ่อนเพลีย ได้น้ำสมุนไพรดีๆ นี่แหละซอยได้หลายเติบเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนทำงานหนักนอนดึกหญิง พักผ่อนไม่เพียงพอ อย่างขวดนี้เขาใส่น้ำสมุนไพรแท้จากสูตรไทยดั้งเดิม กลิ่นหอมอ่อนๆ เปิดมาคือสดชื่นมาก และที่สำคัญดื่มได้แบบสบายใจ รสชาติดี หอมกลิ่นสมุนไพรแบบธรรมชาติ กินทุกวันก่อนอาหารแล้วรู้สึกชุ่มคอ รู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีเหื่อมีแฮงขึ้นมาอีก สิ่งที่ฉันชอบอีกอย่างสำหรับขวดนี้ก็คือน้ำดื่มสมุนไพรก้านตองตรา 13 สยามไทยนี่เพิ่นให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมาก สมุนไพรในขวดนี้มีหลากหลายชนิดมาก และที่สำคัญเป็นสมุนไพรไทยเนาะ จะมีพลูคาว มีชะเอมไทย มีผักเชียงดา มีมะขามป้อม มีองุ่นดำ มีสมอไทย มีกระชายดำ สมุนไพรต่างๆ ที่กล่าวมานี่ล้วนแล้วแต่ให้ประโยชน์ต่างๆ มากมายเลยนะหญิง ขึ้นชื่อว่าสมุนไพรไทยนี่ก็
ทุกๆ คนก็ต้องรู้ว่ากินแล้วดีส่ำใดเนาะค่ะ ที่สำคัญปลอดภัยนำเด้อพี่น้อง
บ่ว่าแค่สารสกัดที่พรีเมียมแล้วก็คัดสรรมาอย่างดีแล้วเนาะค่ะ แพคเกจจิ้งก็ดูสะอาดตานะจ๊ะหญิง สำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ทั้งอร่อย ดื่มง่ายและสดชื่น กินได้ทุกวัน ลองเบิ่งเด้อจ้า น้ำดื่มสมุนไพรก้านตองตรา 13 สยามไทยนี่รับรองติดใจแน่นอนค่ะ หรือว่าอยากซื้อไปเป็นของฝากของต้อนช่วงปีใหม่เทศกาลสำคัญต่างๆ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เฮาอยู่บ้านลองกิน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับให้ของขวัญที่มีคุณภาพเลยเด้อทุกคน
แฮ่งแต่เป็นชุมสันหญิงมักกินเผ็ดกินเค็ม เบิ่งแน่นี่ กินตำบักหอกบักหุ่งไปจั่งซั้นทุกคนเอ้ย อายุ 36 37 แล้ว สิเข้าหลักสี่แล้ว ก็ต้องเริ่มดูแลสุขภาพเจ้าของแล้วจ้า คันบ่ซั้นบ่ไหวอีหลีหญิง ร่างกายเสื่อมโทรมลงทุกมื้อ สังเกตอาการเจ้าของก็รู้ค่ะ ว่าเป็นเมื่อยนอนบ่ค่อยหลับพี่น้อง ก็เลยต้องหาตัวช่วยดีๆ มากินนี่แหละจ้า พากันกินข้าวแล้วๆ หญิงเอ้ย ฉันก็ว่าสิให้น้ำสมุนไพรเป็นของขวัญปีใหม่กับเพื่อนสาวเนาะจ้า นางชิงให้ของขวัญก่อนจ้า ของขวัญที่นางเตรียมมาหญิงเอ้ย พร่ำพรรณนาตั้งว่าโดน กูก็นึกว่าอีหยังเนาะ มันสิเอาอีหยังให้ชุมฉันเนาะกับหญิงเปิ้ล พากันลุ้นอยู่ ของขวัญปีใหม่ปีนี้เพื่อนสาวฉันสิให้หยังเนาะ สิประทับใจพวกกูอยู่บ่เนาะ ซั้นดอก พากันโซเหล่กันอยู่หญิงเอ้ย พากันแกะกล่องของขวัญเบิ่งหัวตายบาดไป ถืกใจบักคักเลยจ้า <laughs> พี่น้องคะ ผงนัว 1 กิโลกรัมถ้วน โพดโพหมากโมหมากแตง
ชอบมาก ชอบมาก ขอบคุณเพื่อนสาวมากๆ นะคะ สำหรับของขวัญปีใหม่ปีนี้ กินนัวร์ครัวบ้านๆ สิเพิ่มความนัวคูณสองเลยจ้า บัดทีนี้